สวัสดีครับผม ต้องขอสวัสดีมิรัก FC ทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้เรามาเจอกันที่สาขา3ครับ ร้านตีมีตังวัสดุอะไหล่ยนต์นะครับผมที่นี่ก็จำหน่าย วัสดุ อุปกรณ์ก่อสร้างทุกชนิดนะครับผมอิฐหินปูนทรายนะครับรวมทั้ง ฮาร์ดแวร์นะครับผมวันนี้มีข่าวดีมาบอกครับ สำหรับ FC ท่านใดหรือว่า เพื่อนร่วมธุรกิจท่านไหนนะครับต้องการอยากจะได้ สินค้านะครับในราคา เหมา ลดล้างสต็อก เอาลดไป 50% ไปเลยจากราคาต้นทุนเดิมนะครับผม เหมากิจการเลยนะครับ สินค้าทั้งหมดนะครับของร้านวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้จะเปลี่ยนแผนใหม่ นะครับตรงนี้จะทำเป็น อู่ซ่อม
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อู่รับซ่อม
จากที่เคยขาย
วัสดุก่อสร้าง
วัสดุก่อสร้าง
จะเปลี่ยนเป็น อู่รับซ่อมบำรุงแทรกเตอร์แล้วก็พวกรถยนต์ ทุกชนิดนะครับรวมกระทั่งพวก6ล้อ10ล้อ ก็จะเป็นโชว์รูม อู่มาตรฐาน นะครับ ตรงนี้ก็เลยจะเซ้งกิจการตรงนี้เซ้งสินค้านะครับ สินค้าจะมีอะไรบ้างก็จะมีทุกอย่างของร้านวัสดุก่อสร้างครับ จะจัด วางเป็นหมวดหมู่ไว้ มาดู ก็มีพวก นี่ครับชั้นวางน็อตพวกน็อต แล้วก็จะมีพวกสี สีพวกรางพวก ทุกอย่างแหละที่ร้านวัสดุก่อสร้างมีนะครับ
แบบนี้ก็ให้ไปเลยใช่ไหมครับชั้นวางให้เลยเนาะ
ให้ครับ ใช่ครับ มาดูล็อกแรก ทางนี้ก็มีเป็นพวกคิ้วพวกอะไรเศษก็มีนะครับ สนใจเข้ามาดูต่อรองราคากันได้ครับ นี่ครับ อุปกรณ์ท่อ PVC มี สินค้าเบตเตอร์เลตครับ น็อตตะกรูทุกอย่าง อะไรชั้นวาง มีครบทุกอย่างครับ ไม่ใช่มีแค่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเราตามมา ฝั่งนี้ พวกชุดสายไฟ ก็เอาไปเปิดกิจการได้เลยครับ ตัวนี้ขนาด อยู่พื้นที่ความกว้างนะ6 เมตรไหม
ค่ะ
6 คูณ 12 6 คูณ 12อยู่ประมาณเดียว พื้นที่อยู่12 12เป็น18 8 คูณ 18ตรงนี้ประมาณ8 คูณ 18พื้นที่วางนะครับ
ให้หมดเลยนะครับเนี่ยทางร้านเลย
แล้วก็ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็มี
ฝั่งนี้ก็ให้ทั้งหมดเลย
อัวนี่จะเป็นพวกน็อตนะครับน็อตเสา นี่ครับให้หมดเลยนะ
ให้หมดเลยครับ ไอ้พวกข้อต่อข้องอพวก PVC อยู่ฝั่งนี้ยังไม่ได้ไปวางก็มีนะครับนี่ยังอยู่ในโกดังอยู่เลย ยังอยู่ในกล่องอยู่ในลังอยู่เลย
อันนี้ก็ให้ละพี่ไอ้พวกวงกบเนี่ย
ให้ครับ
วงกบนี่ก็ให้ครับ
ใช่ครับ
วงกบประตูหน้าต่าง ได้หมดเลย ชั้นวางทั้งหมดเลยใช่ไหมครับ
ให้ทั้งหมดเลย
ให้หมดเลย
ใช่ครับ500,000 บาทต่อรองได้ ก็คือ ตรงนี้ก็จะทำเป็น อู่สี ตรงนี้เป็นห้องอบสี
เอาให้หมดเลยครับ500,000ต่อรองได้
500,000ต่อรองได้ครับ สนใจไงโทรมานี่พวกชั้นพวกอะไรให้หมดเลย
ต้องการใช้พื้นที่แล้ว
เปิดตัวเร็วๆนี้ครับอู่ซ่อมมาตรฐาน อยู่ที่สาขา3ฝั่งนู้นก็จะขายรถเหมือนเดิม แต่ฝั่งนี้ก็จะรับซ่อมรถทุกอย่าง
ครับ
รถไถรถเกี่ยวข้าวแมคโคร6 ล้อ 10 ล้อรับหมด ที่นี่ครับสาขา3เร็วๆนี้ครับ แล้วมันฝั่งนู้นก็มีชั้นวางด้วยใช่ไหม ก็มีชั้นวางเหล็กชั้นวางอะไรฝั่งนู้นด้วยให้ไปหมดเลย แล้วก็มีพวกพาเลท ตัวคีบบล็อกก็ให้นะ
ตัวคีบ
ตัวคีบ บล็อกครับ
อิฐบล็อกเนาะ
ศาลพระภูมิก็ให้ครับ
ศาลพระภูมิโอ้โห
ใช่ครับให้หมดเลย แต่ศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่ตอนนั้นไม่ให้นะครับ <laughs> อันนั้นมีเจ้าที่มาอยู่แล้วนี่ครับตัวคีบ
ตัวคีบอิฐ
ใช่ครับ
ตัวนี้ก็ให้ครับ
ซื้อมาใหม่30,000 กว่าแล้ว
ศาลพระภูมิ
ครับ
นี่ครับให้หมดเลย
ให้หมดเลย เอาไปเปิดร้านทำกิจการได้เลยครับ ท่านเขาท่านใดขี้เกียจ ทำงานอันนั้นเปิดกิจการตัวเองได้เลย
ศาลพระภูมินะครับ เนี่ย
ลงทุนแค่500,000 บาทครับ เปิดกิจการได้เลย ไม่ต้องไปลงทุนเป็นล้านครับ500,000 บาทก็เป็นเจ้าของกิจการได้แล้วครับ
ข้างในมีอะไรไหมพี่
ข้างในก็มีชั้
ไปดูหน่อย
นวางเหล็ก นี่ครับ ชั้นวางเหล็กรูปพรรณ
อันนี้ให้หมดเลย
ให้หมดเลย
นี่ครับ
นี่พาเลทอยู่ฝั่งนี้
ชั้นวางเหล็กบางท่อนะครับ
คุ้มไหม คุ้ม นี่ครับชั้นอันนี้พาเลทอันนี้ชั้นวางเหล็ก
ได้อันนี้ด้วย พาเลทก็ให้ครับ ติดต่อทางเบอร์ไหนครับเบอร์พี่โดยตรง
080-383-9789 084-048-3799 แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ 099-164-1255 หรือโทรหาแอดมินที่สาขา3เลยก็ได้
095
0959012870 นะครับน้องยุ้ยดูแล
ครับผม
อยู่ตรงนี้นะครับผมส่วนมีอะไรก็หรือว่าโทรสายตรงหาผมก็ได้ แล้วก็ รถไปเลยคันละหมื่นทุกคันเลย รับชมกัน ยังไงก็ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ให้การติดตามรับชมสินค้าของทางบริษัท ทุกคลิปทุกวิดีโอที่นำเสนอไปขอบพระคุณจากใจทีมงานพิทักษ์เวลาครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปละ